กิจกรรม Valhalla Arena นะครับเล่นยังไงนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับกิจกรรมนี้จะเปิดเฉพาะแค่วันเสาร์อาทิตย์นะครับรวมถึงระบบเก็บ rank มี quest นู่นนี่นั่นเข้ามานะครับของข้างในเนี่ยผมบอกเลยว่ามัน full และ max ทุกอย่างนะครับใครที่อยากสัมผัสความเป็นตาลวันนี้คุณได้ลองแน่นอนนะครับข้างในเป็นอย่างนี้นะครับเดี๋ยวผมพาไปดูนะครับ ลองเข้าไปครับ เนียนเลยอยากรู้ โอ้ให้สร้างตัวละครใหม่นะ นะครับกิจไอ้นี้เลยกิจ Valhalla Arena เลยครับกิจนี้เลยครับกิจกรรมนี้เลย หลังจากเราสร้างตัวละครนะครับแล้วเข้าสู่สนามเรียบร้อยนะครับมันจะให้เราเลือกอาชีพซึ่งเพื่อนๆไม่ต้องกังวลนะครับอาชีพนี้เราสามารถเปลี่ยนได้ตลอดเวลานะครับมีใบเปลี่ยนอาชีพมาให้มีทุกอย่างครับที่คุณต้องการนะครับหลังจากที่เลือกตัวละครเสร็จผมเลือกที่จะเข้ามาดู skill ก่อนนะครับในช่วงนั้นเป็นเซิร์ฟ test นะเราอยากรู้นะว่ามีการเปลี่ยนแปลงในเรื่องของ damage อะไรมากไหมก็เลยเข้ามาดูตรงนี้ก่อนแต่ว่ากิจที่เข้ามาในอาทิตย์นี้นะครับน่าจะมีการปรับ buff nerf balance เรียบร้อยแล้วนะครับ ของนี้ใช่ปะ อย่างที่เห็นนะครับเพื่อนๆตอนที่ผมเข้ามาครั้งแรกนะผมว้าวมากนะครับทุกอย่างมันตันแล้วมัน max หมดนะครับของที่เราไม่เคยมีเราสามารถลองได้หมดนะฮะออฟแมวคุณจะปรับแบบไหนนะครับคุณเลือกได้เลยนะครับว่าจะใช้ พี วี พี level ห้า หรือคุณจะลองไป adapt ใช้แบบไหนแล้วแต่ trick ส่วนตัวเลยนะครับมากันถึงเรื่องอานม้านะครับของสัตว์ขี่นะครับ เราสามารถปรับและเลือกแบบนี้ได้เลยนะครับติ๊กเลยนะครับว่าคุณอยากได้แบบไหนระบบ rune sigil นะครับของสายฟรีนะครับใครที่ไม่เคยสัมผัสนะครับว่าเวลา rune เต็มมันเป็นยังไงนะครับคุณลองมาใส่ได้ทุกเม็ดนะฮะทุกเม็ดมันตันหมดแล้วแล้วก็หลังจากนี้ก็อยู่ที่ trick ส่วนตัวของแต่ละคนด้วยนะครับว่าจะเลือกใช้ rune แบบไหนอะไรยังไงไปสู้กันนะกันที่ระบบการ์ดนะครับการ์ดทุกใบนะจะเป็นการ์ดบอสและแบบสามดาวทุกใบที่มีความจำเป็นต่อการ พี วี พี เพราะฉะนั้นนะครับใครที่เป็นผู้เล่นที่เล่นมาแล้วไม่เคย drop การ์ดบอสเลยนะครับตอนนี้นะครับบอกเลยว่ากิจกรรมนี้โคตรน่าสนใจนะครับคุณไปปรับและ adapt เอาเลยนะครับว่าเราใช้การ์ดนี้ไปสู้ดีไหมการ์ดนู้นดีเปล่าวะ trick แบบนี้ดีไหมคุยกับเพื่อนเลยกิจกรรมนี้นะครับจะเริ่มนะครับวันที่ยี่สิบเก้านี้นะครับแล้วก็มีให้เราเล่นได้ทุกวันเสาร์อาทิตย์ก็คือมาแทนกิจมูลิตเลยอะครับนะยาวไปจนถึงวันที่สองหรือเปล่าครับผมไม่แน่ใจนะลองดูนะครับกิจกรรมนี้นะครับเพื่อนๆต้องรวมตี้กันเหมือนมูลิตเลยนะครับห้าคนนะครับแล้วหลังจากนั้นนะครับนะภาพในเกมนะครับและการแข่งขันก็จะเป็นประมาณนี้ครับทุกคน ส่วนสนามแข่งนะครับก็จะเหมือนกับ Dimension Deal เลยนะครับสังเกตดูนะครับว่าทุกคนยศก็จะตันหมดนะครับโอ้โหบอกเลยว่าสัมผัสความเป็นตันของจริงนะฮะรูปปงรูปปั้น max หมดนะครับนะหลังจากนี้แล้วก็อยู่ที่วิธีการเล่นของแต่ละคนแล้วก็ trick แล้วนะครับ skill play ล้วนๆนะครับลองคุยกับเพื่อนดูนะครับว่าเราจะเล่นตีแบบไหนดีนะครับเอา sup สองไหม damage สามหรือเปล่าหรืออย่างนี้นะครับขอให้ทุกคนโชคดีฮะกับกิจกรรม Valhalla Arena นะครับ ส่วนใครกดเจอผมใน rank นะครับบอกเลยว่าซัดมาให้เต็มที่นะฮะเดี๋ยวไลฟ์ให้ดูนะครับทุกวันเสาร์อาทิตย์นะครับเจอกันจ้า